นี่มาแล้วนี่
มาแล้ว
มาแล้ว
เป็นไงพี่ก่อนกินความรู้สึกก่อนกิน
ปอดครับเนี่ยมันลื่นนะพี่นะ
โอ้โหนะ
เลยพี่
นุ่มดับดี
ขับแน่น นี่นิ่งก่อนรอเขานิ่งก่อน
ก็ได้ผมก็ไม่เคย
รอเขา สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะลุยแดกนะครับอยู่ถนนเลียบชายทะเลสายล่างบางทรายนะครับนี่วันนี้จะพามากินหมึกช็อตซาซิมินะครับตอนนี้กำลังมาสดๆเลยเพิ่งลงจากเรือเลยนะว่าเมื่อกี้มันสดๆเลย เดี๋ยวจะพาพี่สกลเนี่ยวันนี้พี่สกลมาด้วย จะ
สวัสดีครับผมมิสเตอร์เซลครับของแท้
พา พี่มิสเตอร์เซลมากินหมึกช็อตนะครับ
มิสเตอร์เซลของแท้นะนี่มิสเตอร์เซลของแท้
หมึกช็อตสายล่างเดี๋ยวจะรสชาติจะเป็นยังไง
ไปลองดูกัน
จะเหมือนกับที่เขาพูดกันไหมนะครับวันนี้ลุงตี๋ตะลุยแดกกับมิสเตอร์เซลนะครับวันนี้
ครับผม
มาเจอกันโดยบังเอิญ
ครับผม
ไม่ได้ตั้งใจมาเจอกันบังเอิญ
พิยุทธแกมาธุระ
มาธุระ
มิสเตอร์เซลก็มาธุระ
มาเจอกันพอดีนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเรากินหมึกช็อตหมึกช็อต
ก่อนนะ
น้ำท่อมก็มีนะน้ำท่อม
พี่จะเขียนว่ากล้องเก็บไว้ใช้ระบบอะไรเขียนว่า
เยี่ยไม่ลองนะมามิสเตอร์เซลมา เป็นไงพี่ก่อนกินความรู้สึกก่อนกิน
ปอดครับ
ป๊อต <laughs> มิสเตอร์เซลป๊อตนะฮะ
ปอดครับผม
นี่มาแล้วนี่
มาแล้ว
เดี๋ยวรอนิดนึงรอนิดนึงพี่รอนิดนึง
มันดูดเหรอมันดูดน้ำจิ้มเหรอเนี่ย
ใช่
เนาะ
เอายัง
ลองรอมันนิ่ง
กัดหัวมันเลย
มันดูดหาน้ำในตัวครับ
อ๋อ
แล้ว
เวลาเราขึ้นมาน้ำในตัวมันออกก็ตัวมันก็จะดูดหาน้ำ
รอ
มันลื่นนะพี่นะ
โอ้โหน้ำจิ้มเขาเด็ดมาก
ใช่
ลื่นมากเลยอ่ะ
แล้วกัดหัวเนี่ย
กัดหัวเลยพี่
กัดหัวเลยฮะ
โอ้ยมันลื่นว่ะพี่
อยู่มึงนี้ก็ได้ครับ
จกไว้พี่จกไว้
ต้องจิกกันไว้หน่อยๆระวังแมสระวังเสื้อนะครับ
โอ้โห
ใกล้ๆปากใกล้ๆปาก
ดิ้นเลย
กลืนไปทั้งตัวเลยพี่
ดูเสียงดังกึ๊บ เป็นไงพี่
นุ่มดับดี
ลอยไหมครับ
ว่าอย่างรู้
<laughs>
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ครั้งแรกนะ คำที่สองครับ
มีครั้งแรกก็ต้องมีครั้งต่อไป
นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว
แต่ต้องลอง
<laughs> ต้องลองแล้วพี่พงษ์ต้องลองแล้ว
พี่เวท
ครับนี่เลยนี่ หมึกไม้นะ ซัดหมึกไม้นะร้านนี้หมึกช็อตซาซิมินะ ลองเลยนะเป็นๆเลย ตอนนี้คนขายพร้อมแล้วแต่คนกินยังไม่พร้อมนะ <laughs> เดี๋ยวจะลองกินหมึกช็อตครั้งแรกนะครับ
ถ้าไปกินในทะเลเขาก็กิน
อันนี้น้ำจิ้มนะน้ำจิ้ม
ที่ไปล่อง แบบลงเขาก็กินอย่างนี้พี่
นี่น้ำจิ้ม
ไม่มีคาว
จัดมาเลยดิ นี่มาแล้วหมึกมาแล้ว นี่เอาหมึกจิ้มลงไปก่อน
ได้ครับ
รอเขานิ่งก่อนรอเขานิ่งก่อน
กินสุกก็ได้ผมก็ไม่เคยกิน
รอเขานิ่งก่อน
อยากลอง
พี่ลองก็ตัว
รอเขานิ่งก่อน
ลองตัวหนึ่งไปไม่เป็นไรไม่เกี่ยวหัวนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่เขานิ่งแล้ว
พี่
ปั๊บนิ่งแล้ว
ทะเลกินปลาหมึกยักษ์
อันนี้กินได้เลยนะนิ่งแล้ว
ครับผมแล้วก็จับมันแน่นๆเลยนะครับแล้วกัดตรงหัวมัน เลื่อนๆหน่อยๆ ไม่เกี่ยว
เป็นไงครับ
อร่อยครับ
หวาน
ไม่คาวนะครับอร่อย
นี้ต้องเย็นนี้ต้องกลับไปเซ็นพินัยกรรมให้เมียเลยนะ
อร่อยมาก
น้ำจิ้มเป็นไงครับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มร้านนี้บอกเลยว่าเด็ดครับเด็ดมาก
มีโอกาสจะมาอีกไหมครับ
มาเลยครับมา
นะแล้วจะพาคนที่บ้านมากินเปล่าครับ หรือจะพาข้างบ้านมากินครับ
มาคนต่อไปมายังไงพี่
เดี๋ยวเราเอาจุ่มใส่แก้วแล้วก็ รอให้มันนิ่ง รอให้มันนิ่งเสร็จแล้วก็กัดตรงหัวมัน
พี่มาผมถ่ายนิดนึง นี่นะ กินครั้งแรกเป็นไงรู้สึกยังไงพี่ก่อนกินความรู้สึกก่อนกิน
เต้นครับ
นะครับ
ตื่นเต้นนะ จิ้มลงไปนี่นะเอาหัวทิ่มลงไป
นิ่งสักแป๊บนึง
ครับเดี๋ยวให้มันนั่นก่อน
รอนิ่งนิดนึง
แฟนมาถือให้แม่
นิ่งนะนิ่งนะใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่นะ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้นะพี่นะคำแรก
บีบจับมันแรงๆครับมันจะลื่นๆปากมันหน่อย
ใช่ไหม
ได้ครับแล้วก็กัดตรงหัวมันเลยครับยิ่งน้ำหมึกออกอะยิ่งจะอร่อยมันน้ำหมึกมันจะออกหวานๆหน่อย
บีบอย่างนี้นะ
ครับผมแล้วกัดตรงช่วงหัวมัน
ทำประกันชีวิตมายังไม่รู้
นั่นแหละ
<laughs> ประกันต่อหรือยัง เป็นไงพี่
เป็นไง อร่อย
อร่อยครับ
รสชาติเป็นไงพี่พูดบรรยายนิดหนึ่งพี่
ผมไม่เคยมาเนี่ย อยู่ตรงมาแค่
อร่อยครับ
อร่อยนะ
ช็อตมาช็อตสองตอนนั้นไม่มานานมากแล้ว
เยี่ยมนะ
ไม่คาว
เนี่ย
อันนี้ก็กินมาเลยฮะ
ใช่ครับ แก้วต้องคืนเขานะแก้วอ่ะ
ไม่ข้าวฮะหวาน
หวานนะ
แก้วคืนไปทั้งตัวเลยแล้วก็ค่อยดกน้ำจิ้มตามเนี่ยครับ ถ้าฟันดีๆเลยนะ
โอ้โหดิ เป็นไงพี่เป็นไง สุดยอดมากคนต่อไปครับคนต่อไป งานนี่ช็อต ที่3ที่4แล้วนะช็อตที่4แล้ว
เออตัวนี้ทำไมมันขาวอ่ะ
บางตัวครับแต่ถ้ามันอยู่ในบ่อตัวจะใสอ่ะถ้าเราไปกวนมันมันจะเปลี่ยนสี
เหรอ
คล้ายๆเซลล์มันคล้ายๆพรางตัวอย่างเงี้ยครับ
ของผมมันไม่ใสอย่างนี้นะ
พี่พงษ์จับแน่น
หนีบหนีบแน่นๆครับ
ๆโอ้โหเป็นไงล่ะ นี่ เป็นไงล่ะ โอ้โห
ยอด อร่อย
ยิ่ง
อืม
อร่อยไหมพี่
บ่อยๆยิ่งอร่อย
เอออร่อย
อร่อย
นี่มีเป๊กมีเป๊กด้วยมีเป๊กด้วย
เนี่ย เป๊กด้วยมีทั้งน้ำจิ้มตามถึงจะได้รสชาติ
ยอด
มาเหลือใครยังไม่กิน
พี่ดูหน่อยดูหน่อย
นี่เดชู
เดี๋ยวจะไปคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> มาพี่มาลองดู
นี่มาถึง
อร่อยพี่
อร่อยมากพี่
นี่เจ้าของช่องยูทูบด้วยนะพี่แล้วก็ TikTok นะ
ลุงตี๋ตะลุยแดกครับ ไปพี่ไป พี่เชื่อผม
อร่อยพี่เฮ้ยผมก็ไม่เคยกินตอนแรกนึกว่ามันจะดูดปากดูด
ก่อนกิน ก่อนกิน
ไม่ฮะมันถ้าเป็นหมึกสายอะมันจะดูดแรงถ้าถึงสายน้ำมันงา
อืม อร่อยเว้ย
ก่อนกินนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้พี่
พูดตะกลัว เคี้ยวกัดกรุบไปแล้วกินเลยเคี้ยวเลยเฮ้ยอร่อย
<laughs> กัดทีเดียวเลยพี่อร่อย มาแล้วครับมาแล้วนี่ครับ
อร่อยอร่อยพี่จับจิกแล้วกัดเลย ก็อร่อยดีวะฮะ โอ้ย
เรามันเริ่มนิ่งสักนิดนึงครับ
ครั้งแรกในชีวิตอร่อย
หวานหวานติดปากเลยพี่
ให้คนพากินนะ ให้คนนึกทำนะ
น่าสิครับใครเป็นคนคิดเมนูคนแรก
งงมากเลยคิดมาได้
นิ่งเลยครับแล้ว
เอาพี่จกเลย
หยิบแรงๆแล้วกัดตรง
แน่นๆเลยบีบแน่นๆเลย
บีบแรง
เออ
ต้นหัวก่อน
กัดเลย อร่อย
ๆไม่ลองไม่รู้จะให้เขาหลอกได้
อ่า อือหือ เป็นไงพี่ หวานกรอบนะ
เอาให้หมดตัวแล้วก็ยกกระดกแก้วเลย
คนก็กลัวมันคาวแต่หมึกเป็นมันไม่คาว
เป็นไงพี่โอ้โห ทีแรกไม่กล้า ทีนี้ไม่เลิก <laughs>
ไม่เลิก
ต่อเลยไหม
ต่อเลยนะต่อเลยไหม
ต่อเลยใช่ไหม
อะไรอีกครับ ผมไม่ไหว ออกสะพานพี่
สำหรับคลิปนี้ลุงตี๋ตะลุยแดกและทีมงานนะครับขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนี่มิสเตอร์เซลนะครับไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับผ่านมาก็แวะมากินนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ
ครับ ครับผม